บางทีก็มีแต่ข้าวเปล่าๆบางทีก็มีแต่น้ำบางทีก็ฉันกับน้ำผมก็มีอย่างนั้นผมอยู่ของผมอย่างนี้ให้กราบพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เถิดเราเลยว่างี้เพราะนั้นเลิศนั้นประเสริฐจนประมาณไม่ได้ ไม่มีนี่ ผู้หวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังพ้นที่จะออกมายุ่งทางโลก ในสมัยในขณะที่เอาจริงเอาจังตามป่าตามเขาเมื่อ มันถึงที่ จุดหมายบั้นปลายแห่งวิบากกรรมเขาถึงปั๊บ ตอนนี้ล้างไม่ได้ เอาไม่อยู่ต้องอยู่ตามกรรม เหมือนหลวงปู่หลวงตาโลกนี้ทุกวันนี้ เห็นไหมล่ะ ขนาดนี้จากวัดป่าพิเศษชัยรามนี่ที่สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นทั้งแสง เหมือนกับลุงกินน้ำที่ลงกลางคืนที่ตรงต้นมหาโพธิ์ต้นหน้าศาลาเนี่ย ทั้งเหยียบศาลาหลังนี้ คนตกศาลากิ้งกันเองแล้วนะตะกร้าตะบุงกิ้งตกศาลงศาลานู่น เห็นไหมล่ะจะระดับไหนล่ะ แล้วศาลาหลังข้างล่างเหมือนกันที่ทำครัวทุกวันนี้นะ เล็กที่กุฏิข้างในเหมือนกัน คนเป็นร้อยเนี่ยมันวิ่งทางในวิ่งในทางจงกรมทั้งร้องไห้ทั้งหัวเราะ นั่นเห็นไหมล่ะนี่แม่บรรทมก็นั่งอยู่นี่ บัวลอยก็อยู่นี่เต็มกันอยู่นี่ในสมัยก่อนนั่น พ่อใหญ่รองก็อยู่นี่ มีแต่ผู้ที่เห็นเหตุการณ์เท่านั้นยังไม่ตายนี่ ขนาดนั้นหลวงปู่ก็ไม่คิดที่จะอยู่ เราไม่บวชมาแบบนี้ เราไม่ได้บวชมาเพื่อต้องการเป็นครูเป็นบาของใคร เราบวชมาเพื่อต้องการเป็นพระอรหันต์เท่านั้น เราจึงติดตัดสินปัญหาหนีเข้าป่า นั่นแหละตั้งแต่ ออกพรรษาปีพ.ศ. 2545 อีก ตอนนั้นเราก็อยู่ป่าอยู่แล้วล่ะอันนี้หมู่ชวนเราก็อยากเห็นว่าวัดล้างที่ผีดุไม่มีพระอยู่เป็นยังไงเห็นวัดป่านี่วัดป่าวิเศษชัยรามนี่ ที่หมู่ชวนหมู่ที่เป็นคนบ้านดงกระพุงนี่ใกล้ๆนี่สิกขาลาเพศหมดได้ละ เขาก็ว่าเขาเป็นพระอรหันต์แล้วเหมือนกันนั่น เจ้านั้นก็ว่าเป็นพระอรหันต์แล้วก็ตายแล้วละนั่นมีแต่พระอรหันต์เท่านั้นเราก็อยากเห็นว่าบวชมาแล้วไม่เป็นพระอรหันต์เลยเลย เรานี่ซัดนี่อยู่ป่าอยู่เขาตั้งแต่ปี41นั่นเรามานี่ปี45เราก็ยังไม่ได้เห็นอรรถเห็นธรรมอะไรอยู่นี่ เขาว่าบวชปั๊บเขาเป็นพระอรหันต์กันหมดแล้ว นั่นมันหันหาอะไร เฮ้ หันหาอะไรก็พี่นาดูเอานะเดี๋ยวจะบอกว่าเรามาจากเจ้าหมู่คณะอีกนั่น พระอรหันต์นี่สิกขาลาเพศ มีเหลือพระอรหันต์สิกขาลาเพศ หลวงพ่อก็จะถามเมเตโสดาบันนี่ ก็ไม่มีคำว่าออกจากคุณพระรัตนตรัยอีกแล้วที่บวชแล้วไม่เห็นว่าสิกขาลาเพศนี่เหมือนพระอานนท์หรือจะเอาอยัางไง นี่บอกกับว่าหลวงพ่อไปหลวงพ่อน้อยไปเรียนใหม่อีกนั่นเลย เงินทองก็ไม่เคยจับขุดดินดาหญ้าก็ไม่เคยจับเพราะเรียนจบแล้วที่ใจ พระพุทธเจ้าบัญญัติยังไงเราเอาอย่างนั้น ไม่มีคำว่าแปรหาอยู่หากิน นี่ขอให้หมู่คณะครูบาอาจารย์เข้าใจด้วยนะนี่จะบอกว่าเรามาจากร่วมหมู่คณะอีกนะนี่สถานที่มหามงคลป่านนี้หลวงปู่ก็ยังไม่อยู่ พอมาถึงนี่ก็โอ้มันก็เงียบสงบงบเงียบดีก็สมัยก่อนก็มีศาลาหลังเดียวเตี้ยๆนี่หลังนี้นะก็ลงครัวหลังข้างหน้าแค่นั้นเอง แล้วก็เข้าท่า ไม่เป็นภาระ นั่น เห็นไหมล่ะไม่เป็นภาระในการดูแลรักษายุ่งเหยิงวุ่นวาย นั่นแต่สถานที่มีในการดูแลรักษามากๆและสถานที่ก่อสร้างพระพุทธองค์ก็ทรงห้าม ไม่เหมาะแก่การทำจิตภาวนา เห็นไหมล่ะ เล่มกิจการได้เดี๋ยวก็ไปสู่ศาลาหลังนั้นเดี๋ยวก็ไปสู่ศาลาหลังนี้อยู่นั่น แล้วก็มาพอดี พออยู่ได้แต่ก็ไม่คิดที่จะจำพรรษา นั่นแหละ ไม่คิดที่จำพรรษานะ มาตามหมู่ตามพวกเฉยๆก็คิดว่ามาเที่ยวแล้วก็จะเดินขึ้นเหนือจะไปจำพรรษาอยู่ทุ่งใหญ่นเรศวร เหมือนที่เราตั้งปณิธานไว้เจตนาไว้เพราะเราชอบอย่างนั้น อยู่รูปเดียวตามป่าตามเขาแล้วมีความสุขเพราะนั่นคือสถานที่ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ถูกต้องดีงาม เวลาบวชก็ไล่เขาไปในป่าโน่น ไม่ได้ไล่ให้พระมาอยู่วัดวารามนี่ ไม่ได้ ไล่ให้พระมาก่อสร้างโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่หรือจะเอายังไง ใครเรียนจบหรือใครเรียนไม่จบก็พิจารณาเอาที่ นี่จะไล่หลวงพ่อน้อยไปเรียนใหม่อยู่มีเหลือพระพุทธเจ้าสร้างวัดมีแต่พระนางวิสาขาสร้างถวายเศรษฐีกรุมพีผู้มั่งคั่งราชาพระมหากษัตริย์สร้างถวายผมก็จำพรรษา มากหน่อยก็อยู่ที่นี่ที่สองวัดนี่ก็มี บุพาราม ของพระนางวิสาขาและก็เชตวันมหาวิหารของปิณฑิกเศรษฐี นอกนั้นก็จำพรรษาแต่ว่าก็ไม่ได้มากไม่ได้หลายปี นั่นได้ศึกษาดูนะ ก็ไม่มีว่าพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์สร้างวัดนี่นะหรือยังไง หรือจะบอกไล่หลวงพ่อน้อยไปเรียนใหม่อีก และก็ไม่มีคำว่าพระพุทธเจ้าจะจับจ่ายใช้สอยเงินทอง ไม่เห็นว่าพระพุทธเจ้าใช้โทรศัพท์ออกเฟซออกลิงออกไลน์นี่หรือจะว่าไง หรือจะเอายังไง นี่ว่ากำลังไปเรียนใหม่หลวงพ่อน้อย นะว่ามาจับจ้วงหมู่คณะ ตำหนิว่าหมู่คณะจับเงินจับทองว่าหมู่คณะขุดดินดาหญ้าว่าหมู่คณะขับรถเล่น ว่าหมู่คณะกินเหล้าว่าหมู่คณะออกเฟซออกลิงออกไลน์แชทจีบสาว ใครไปเรียนใหม่เอาพี่นะเอา ไปจัดจีดีแก้วเข้าใจนะลูกนะลูกไม่ได้ผิดหรอก คำพูดของลูกนั้นคำพูดเพื่อปกป้องพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคงจะมีอยู่หลายลูกในประเทศไทย แต่ท่านก็ยังไม่ได้ออกมาเพราะยังไม่ถึงขั้นวิกฤต หลวงปู่นี่ไม่คิดยอกนะลูกนะ เราต้องหลบตัวหลบซ่อนตามป่าตามเขาตั้งแต่ปี41แล้ว พอมาอยู่นี่ปั๊บเห็นเหตุมหัศจรรย์เกิดขึ้น อุ้ยในบุญเราหนอบุญเราหนอไม่เคยพบไม่เคยเห็นว่าจะเจอสิ่งที่มหัศจรรย์ในพระพุทธศาสนาอยู่ที่วัดป่าวิเศษชัยรามแห่งนี้แห่งนี้ว่ะ แต่ไม่ใช่วิสัยนี่ไม่ใช่เจตนาของหลวงปู่ที่จะมาอยู่วัดวาอารามเป็นครูเป็นบาของใครนี่ดูออกเฟซออกลิงออกไลน์ว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษเป็นผู้เลิศผู้ประเสริฐไม่มีนี่อันนี้ลูกเขาขอแล้วขออีกนี่ เขาเป็นคนทำกันแล้วจะรู้ได้ไง เทแล้วเราก็คือจบตรงนั้น ไม่ใช่วิสัยของเราที่ไปยุ่งเหยิงกับทางโลก แต่เห็น